สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวางแผนการเทรดทองคำประจำวันนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะ จบเป็นแท่งเขียวนะคะ เนื่องจาก pattern ของกราฟทองใน Time Frame Week นั้น เป็นรูปแบบการขึ้นนะคะ เป็นลักษณะของการ sideway นะ sideway แล้วย่อไปถึงจุดแนวรับ แล้วปรากฏว่าลงไม่ได้ ดันราคากลับนะคะ แล้วก็ pattern นี้นะคะเทรดเดอร์ ในส่วนของ Time Frame เอ่อ Week เนี่ยจะมีโอกาสดันราคาขึ้นสูงนะนะคะซึ่งรูปแบบ pattern เนี้ยใน Time Frame Week จะอยู่ที่หน้า สิบหก นะคะเทรดเดอร์หน้า สิบหก เล่มสีม่วงคุณดูได้เลย อันนี้เป็นลักษณะของกราฟใน Time Frame Week นะ ซึ่งสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่ากราฟทองจะมีโอกาสดันราคาขึ้นไปต่อนะคะ จนกว่าจะไปเจอ area โซนต้านราคาใหญ่ๆ เช่น สองพันสามสิบ สองพันสี่สิบ ถึงจะย่อนะ อันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราเลือกเทรดหน้า buy ทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์และคาดการณ์นะคะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยโค้ชมันไปจริงเหรอ เดี๋ยวพี่จะทนคือโค้ชแพมจะเป็นเทรดเดอร์ที่วิเคราะห์ไว้แล้วว่าโอเค นี่คือแผนการเทรดฝั่งขึ้น แต่คราวนี้เราก็ต้องไปเจาะในแต่ละวันว่าวันนั้นจะขึ้นได้มากได้น้อย pattern จะย่อตรงไหนจะ buy ตรงไหนจะ sell ตรงไหนแบบนี้นะคะ โอเค เรารู้แล้วว่า week เนี่ยมีโอกาสราคาขึ้นและ day ก็สอดคล้องกันว่ามีโอกาสราคาขึ้นนะคะ ไปดูที่ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ นั้นชัดเจนค่ะเมื่อวานนี้ ลงไปแต่ area แนวรับนะคะ ลงไม่ได้บินกลับค่ะ ไม่หลุดราคา หนึ่งเก้าหกสาม นะคะ ลงไปแล้วแบบไม่สามารถลงได้เลย ไปทดสอบแนวรับ เอช หนึ่ง และฐาน เอช สี่ เริ่มยกนะคะ แสดงว่าจะต้องสร้าง low ใหม่ เอาเข้าไปจะต้องสร้าง high ใหม่นะคะ ไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง time frame เอช หนึ่ง นั้นชัดเจนค่ะ ยกในส่วนของไส้เนี่ยไม่ได้นับ แต่เราเช็คที่เนื้อ เนื้อจะเห็นได้เลยว่ามีการยกขึ้น แล้วก็วันนี้ถ้าไม่ต่ำกว่าราคานี้ก็มีโอกาสราคาต่อนะคะ แล้วก็เป้าหมายของต้านวันนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถ้าวันนี้ยืนเหนือได้ก็จะไปที่ สองพัน ถ้าวันนี้ยืนเหนือได้จะไป ที่ สองพัน นะคะ ส่วนรับวันนี้ ก็แพมเช็คว่ากราฟไม่ควรเกินสองรับนี้นะคะ ถ้าเกินสองรับนี้อันนี้แปลกเด้อ อันนี้ลง <laughs> ถ้าเกินสองรับนี้คือลงนะคะ ดังนั้นคือโค้ชแพมคะ day เป็นแท่งเขียวที่แนวต้านเนี่ย มันมีโอกาสขึ้นต่อเลยใช่ไหมคำถามหนึ่งนะ โค้ชแพมบอกได้เลยว่ามันสามารถออกได้สองสองอย่างแหละ เพราะโค้ชแพมก็เคยเห็นนะแท่งเขียวที่แนวต้านและสุดท้าย day ก็ลงก็มีนะคะ ดังนั้นโค้ชแพมอยากให้เทรดเดอร์ เหมือนเดิม เทคนิคการเทรด ต้องตรง แผนการเทรดต้องตรง คือต้องตรงกันทั้งหมด pattern ทุกอย่างที่จะเป็นรูปแบบการขึ้นมันต้องตรงกัน มันถึงจะขึ้นได้ มันถึงจะเข้าได้ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เข้า แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่านะคะ การเทรดทองคำในช่วงเนี่ย อย่างที่โค้ชแพมเคยอธิบายคลิปว่า การเทรดทอง ห้า นาทีอ่ะจะไม่เหมาะกับช่วงในเรื่องของการเทรดแนวต้านนะ เพราะว่ามันจะมันจะทะลุนะคะมันจะทะลุดังนั้นควรใช้ time frame ใหญ่เช่น time frame เอช หนึ่ง ในการเข้าทำกำไรนะคะ วันนี้เช่นกันค่ะนะควรใช้ time frame เอช หนึ่ง ในการเข้าทำกำไร เพราะว่าถ้ากราฟสมมติว่ากราฟไม่ได้สร้าง high ใหม่อาจจะสร้าง low คือแบบหมายความว่า day มีแรง buy ที่แนวต้าน ปรากฏว่าตลาดไม่เห็นด้วยอาจจะอาจจะ sell กลับอันนี้ต้องดูคือ อย่างที่บอกว่าคือมันจะต้องระบบตรงระบบการเทรดเช่น มาแนวรับ pattern ก็ต้องเป็นการขึ้น ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องไส้ไส้นะฮะไม่ได้ไส้ไม่เป็นไรขอให้ได้ตังค์ทุกวันตลอดชีวิตโอเคนะฮะ <laughs> ไม่ต้องกังวลห่วงไส้นะฮะไส้นะฮะ มันก็ไส้ยุบางครั้งนะคะบางครั้งมันกลายเป็นอย่างอีกอย่างหนึ่งนะเอาเป็นว่าขอตรงระบบการเทรดชัวร์ๆชัดๆจัดงามๆยังไงก็ได้ได้ตังค์รอแล้วรวยนะคะสำคัญเลยเทรดเดอร์เนี่ยรอแล้วรวยรอตรงระบบการเทรดรอตรงเทคนิคการเทรดรอตรงวิธีการเทรดไม่กังวล นะคะไม่กังวลเรื่องกำไรแต่เอาชัวร์ๆว่าได้กำไร นะคะเพราะว่าความชัวร์ที่สุดคือกำไรในมือกำไรในพอร์ตนะคะ โอเคนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในส่วนของแนวรับแน่นอนสองจุดนี้ก็ต้องดูว่าจะขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นอาจจะมีการกดราคาลงและอย่างที่บอกว่า pattern ทั้งหมดต้องตรงการขึ้นถ้าไม่ตรงการขึ้นไม่ต้องเข้านะอย่าเข้านะฮะโอเคนะฮะ อ่า วันนี้เหมือนเดิมเมื่อคืนก็บวกเมื่อคืนก็กำไรเช้านี้ก็เหมือนเดิมวันนี้วันพุธด้วย นะคะก็ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในช่วงเช้านี้และสำหรับ วี ไอ พี ค่ะโค้ชแพมก็จะมีอัปเดตในส่วนของนะคะบ่ายเย็นเหมือนเดิมรอชัดเจนรอตรงแผนแล้วก็แพมจะเขียนแผนให้เหมือนเดิม สำหรับใครที่สนใจเรียนนะมีทั้งคอร์สออนไลน์และคอร์สเจอตัวซึ่งโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ค่ะจะเขียนแผนการเทรดแนะนำจุดเข้าทำกำไรในกลุ่มไลน์ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนั่นคือการฝึกฝนให้ท่านเข้าใจวิธีการในเรื่องของการทำกำไรในตลาด นะคะสำหรับใครที่สนใจมีทั้งเรียนออนไลน์และเรียนเจอตัวเริ่มแต่พื้นฐานคอร์สคอร์สทองห้านาทีคอร์สทองทองห้านาทีแบบเรียนเจอตัววันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็คอร์ส private นะคะออนไลน์และก็เจอตัวซึ่ง private เจอตัวนั้นยังไม่มีกำหนดวันนะคะแต่ว่าจะมีคอร์ส super private ที่จะที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้สิบวันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะสี่วันสามคืนที่เขาค้อเป็นแคมป์นะคะเป็นแคมป์นะคะไป นะคะสอนการเทรดนะคะเทคนิคการเทรดทองคำ สายหลอดใหญ่นะคะต้องการกำไรหลักแสนหลักล้านต่อวันนะคะให้มาเรียนคลาสนี้นะคะก็คือ Super Private เทรดทองนะคะก็คือสายหลอดใหญ่แนะนำคลาสนี้นะคะในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท สี่วันสามคืนแถมคอร์ส private ออนไลน์ฟรี แถมคอร์ส private ออนไลน์ฟรีนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะที่จะมาแคมป์นี้โดยเฉพาะท่านต้องการเรียนเจอตัวกับโค้ชเรียนตัวต่อตัวกับโค้ชซึ่งโค้ชแพมไม่มีเรียนตัวต่อตัวนะคะต้องขออภัยคลาส Super Private นั้นรับเต็มที่ไม่เกินสิบคนนะคะไม่เกินสิบคนเต็มแล้วเต็มเลยนะคะรีบตัดสินใจนะคะตอนนี้มีคนเข้ามาแล้ว ใกล้จะเต็มแล้วนะทุกคน ซึ่งโค้ชแพมเพิ่งประกาศไปเมื่อคืนนะคะดังนั้นใครที่สนใจรีบๆนะคะ เพราะว่าเต็มแล้วโค้ชแพมก็คือไม่รับ แล้วก็นี่คือครั้งแรกกับการเปิด Super Private นะแบบเทรดกับโค้ชแพม สี่ วัน สาม คืน ที่เขาค้อเป็นแคมป์ทั้งให้ความรู้ทั้งพาเทรดปฏิบัติตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์ขออภัยพุธพฤหัสศุกร์และวันเสาร์ก็นะคะมีนะคะทบทวนความรู้นิดหน่อยในภาคเช้าแล้วก็แยกย้ายกันตอนบ่ายนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้าเก้า คอร์ส Super Private ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะสำหรับใครที่นะคะสนใจเรียนแบบนะคะ เรียนแบบไม่เปิดเผยนะคะไม่มีคลิปออกสื่อนะคะเรียนแบบปิดว่างั้นเรียนปิดนะคะเรียนปิดไม่มีคลิปออกสื่อด้วยนะคะเป็นกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่เรียนเชิญมาคลาสนี้นะคะมารับความรู้กับโค้ชแพมแล้วสามารถมานั่งทำกำไรในไลฟ์สดได้รู้เรื่องแล้วก็ที่สำคัญโค้ชแพม train ในกลุ่มไลน์ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีด้วยแล้วพบกันที่เขาค้อวันนี้โค้ชแพมจะเดินทางไปดูงานและสถานที่แล้วเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจมาติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกไลค์และขอบคุณทุกคอมเมนต์สำหรับใครที่สนใจความรู้ในเรื่องของหนังสือมือใหม่อยากเริ่มต้นอยากเรียนรู้หนังสือก่อนก็มีหนังสือทั้งสามเล่มสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้าเก้า